ความสงบมีอยู่ ความเคลื่อนไหวความปรุงแต่งเกิดดับมีอยู่ ความว่างเปล่ามีอยู่ ความปรุงแต่งมีอยู่ ความว่างเปล่าก็อยู่ตรงความปรุงแต่งนั่นแหละ ความปรุงแต่งก็ปรุงแต่งเกิดดับอยู่ในความว่างเปล่ามันอยู่ในที่เดียวกันมันไม่ใช่คนละที่ ไม่ใช่ว่า พอความปรุงแต่งมาแล้วความว่างเปล่าหายไป ไม่ใช่พอความทุกข์มาแล้วความใจที่ว่างเปล่ามันหายไป พอความสุขเข้ามาใจที่ว่างเปล่าหายไป ความทุกข์เข้ามาใจที่ว่างเปล่าหายไปมันไม่เป็นอย่างนั้น ใจที่มันว่างเปล่ามันคงว่างเปล่าของมันอยู่นั่นแหละ แต่ความสุขและทุกข์เท่านั้นน่ะที่มันเปลี่ยนหน้ากันมันสลับหน้ากันความสุขเข้ามาความทุกข์หายไป ความทุกข์เข้ามาความสุขหายไป ความสุขเข้ามาความทุกข์หายไปความทุกข์เข้ามาความสุขหายไป ความวุ่นวายความฟุ้งซ่านเข้ามาความสงบหายไป ความสงบเข้ามาความฟุ้งซ่านหายไป แต่ ความว่างเปล่ามันไม่ได้หายไปด้วย มีแต่อาการมีแต่สภาวะมันเกิดดับเปลี่ยนหน้ากัน แต่ความว่างเปล่ามันไม่หายไปด้วย เหมือนความว่างเปล่าของจักรวาลเนี่ย ตอนเนี้ยเป็นเวลากลางคืนความจริงดวงอาทิตย์ไม่ได้หายไปไหนหรอกแต่เอาสมมุติว่าตอนนี้เป็นเวลากลางคืน กลางคืนเข้ามาความมืดเข้ามา ความสว่างหายไป พอเดี๋ยววันรุ่งขึ้นความสว่างเข้ามา ความมืดหายไปพออีกเดี๋ยวกลางคืนเอ้าความมืดเข้ามาความสว่างหายไป พอตอนเช้าความสว่างเข้ามาความมืดหายไป แต่มันหายไปในไหนแล้วความมืดความสว่างอ่ะ มันหายไปในความว่างเปล่าแต่ความว่างเปล่ามันไม่ได้หายไป มีแต่ความมืดความว่างเปล่าความมืดกับความสว่างมาสลับหน้ากัน ความสุขเข้ามาความทุกข์เข้ามาไม่ใช่ใจที่ว่างเปล่าหายไป ท่านไม่เข้าใจตรงนี้เลยมีแต่ความวุ่นวายมีแต่ความทุกข์ความทุกข์ที่สุดต้องสติสติแตกเป็นบ้า ไปเข้าโรงพยาบาลประสาท ฆ่าตัวตายเป็นโรคซึมเศร้า เพราะอะไร มันไม่มีความว่างเปล่ารองรับ มันมีแต่ความวุ่นวายมีแต่ความทุกข์ความทุกข์ความทุกข์และใจที่ว่างเปล่ามันหายไปไหนความทุกข์มันก็เกิดดับอยู่ในในใจที่ว่างเปล่าความสุขมันก็เกิดดับอยู่ในใจที่ว่างเปล่าความวุ่นวายมันก็เกิดดับอยู่ในใจที่ว่างเปล่า ความสงบมันเกิดดับที่ไหนมันก็เกิดดับอยู่ในใจที่ว่างเปล่า พอความวุ่นวายเข้ามาความสงบหายไปพอความสงบเข้ามา ความวุ่นวายหายไป แต่ใจมันว่างเปล่ามันมีอยู่มันไม่ได้หายไปด้วยตามความสงบและความวุ่นวาย ความทุกข์เข้ามาความสุขหายไปความสุขเข้ามาความทุกข์หายไป แต่ใจที่ว่างเปล่ามันมีอยู่ น้อยคนนัก ที่จะเห็นความว่างในความมี เห็นความว่างเปล่าในความปรุงแต่ง เห็นความไม่มีอะไรในท่ามกลางความมีอะไร เห็นความไม่ปรุงแต่งในท่ามกลางความปรุงแต่ง หลวงพ่อชาสุปโตท่านว่า น้อยคนนักที่จะเห็นน้ำไหลนิ่ง แทบจะ ส่วนใหญ่ เห็นแต่น้ำไหลเห็นแต่อาการของใจ น้อยคนนักที่จะเห็น น้ำไหลนิ่ง ถ้ามันมีความไหล มันต้องมีความนิ่งอยู่ ใจของเราเนี่ย มันเป็นความสงบ แต่อาการของใจฮะมันเป็นความไหล มันอยู่ด้วยกัน ใจอ่ะมันเป็นความไม่ไหลแต่อาการของใจอ่ะ มันเหมือนน้ำไหลไป ท่านไม่เห็นมันให้ดีๆใจที่ไม่ปรุงแต่ง ใจที่ไม่เกิดดับไม่ไหลไปตามอาการของใจมันมีอยู่ แต่อาการของใจมันเปลี่ยนไปเท่านั้น แต่ใจที่มันไม่ไม่ไหลไปตามอาการไม่หลงไปตามอาการ มันไม่เคยเกิดดับตลอดกาล มันได้แต่รู้ความจริงว่า สิ่งที่ไหลสิ่งที่เกิดดับล้วนไหลไปเกิดดับไปในความว่างเปล่าของใจ มันรู้ความจริงอย่างนี้จากใจเห็นความจริงอย่างนี้จากใจมันเลยไม่ต้องไปเชื่อใครอีก เพราะมันเป็นรู้จริงแล้วไม่ใช่รู้จำ จึงเรียกว่ารู้สัจธรรมความจริงรู้สัจจะคือความจริงรู้จริงรู้แจ้ง รู้จักรู้พ้นจากสังขารรู้พ้นสิ้นอวิชชาคือรู้ตื่นตื่นก็คือเปรียบเทียบเหมือนคนหลับไหลจากอวิชชามายาวนานหลายภพชาติบัดนี้เป็นผู้ตื่นแล้วตื่นจากความหลงความโง่แล้ว เป็นผู้เบิกบานคือ ไม่หลงไปยึดถือสิ่งใดให้เป็นทุกข์เศร้าหมองอีกต่อไป ท่านจงสังเกตให้ดีๆ ในท่ามกลางความปรุงแต่ง ในท่ามกลางเสียงหลวงตาพูดเรียกว่าเป็นสิ่งปรุงแต่ง ตอนนี้เป็นเวลากลางคืนท่านมาอยู่ที่ปัญจคีรีตีนเขาใหญ่เนี่ยเชิงเขาใหญ่ เสียงจิ้งหรีดจักจั่นเลไลเสียงกบร้องธรรมชาติดีมากเลย ลมพัดเย็นสบาย ลมก็เป็นสิ่งที่เคลื่อนไหว เสียงจิ้งหรีดจักจั่นเลไลร้องก็ดังอยู่ ท่านเห็นไหมว่า ธรรมชาติที่เคลื่อนไหวธรรมชาติที่ส่งเสียงดังมีอยู่ แต่ใจที่เงียบที่สงบมีอยู่ ใจไม่ถึงว่าจึงว่าเป็นดวงจิตดวงใจ แต่ความเงียบนั่นแหละคือใจ ไม่ใช่ว่าใจเงียบ แต่เป็นความเงียบ ถึงใจ เป็นความเงียบทั้งภายในและภายนอกมันมีอยู่ ท่านรู้มันด้วยใจสัมผัสมันด้วยใจ ถ้าท่านไม่ว้าวุ่นเกินไป ไม่ปรุงแต่งไม่พยายามจะไปเอาอะไร ไม่พยายามจะทำอะไรให้เป็นอะไร ท่านจะรู้มันออกมาจากใจจะสัมผัสมันได้ที่ใจว่า ความเงียบมันช่างเงียบมันช่างเงียบมันช่างสงัดจริงๆนะ มันสเงียบสงัด ไปทั้งโลกธาตุทั้งภายในและภายนอก ในท่ามกลางเสียงหลวงตาที่ดังอยู่ ในท่ามกลางเสียงกบเขียดจิ้งหรีดจักจั่นเลไลร้อง แต่ท่านยังสัมผัสได้ถึงความเงียบ ความเงียบมันยิ่งใหญ่มีอานุภาพมากเพราะว่ามันคือจักรวาลที่มันครอบงำทุกสรรพสิ่งไว้ ท่านวุ่นวายเกินไป ท่าน ปรุงแต่งยึดถือมากเกินไป อยากรู้อยากเห็นอยากเข้าใจอยากได้อยากเป็นมากเกินไป ท่านมีความอยากมากเกินไป ท่านเลยเห็นแต่ความปรุงแต่ง ท่านไม่เห็นว่า มันมีความเงียบมีความสงบมีความสงัดมีความว่างเปล่าไปทั้งธรรมชาติ มันมีอยู่ในความวุ่นวาย ท่านไม่ได้ไม่ได้สัมผัสมัน มันมีของมันอยู่แล้ว ไม่ใช่ท่านไปทำให้มันเป็นขึ้นมา แต่ท่านเนี่ยรู้ไม่ทันขันมาเลยมาบังธรรม ธรรมแท้ธรรมที่ไม่ปรุงแต่งมันมีของมันอยู่แล้ว แต่พอเขาไม่รู้เท่าทันเอาขันมาบังมันหมด ยึดถือขันเป็นเราเป็นตัวเราเป็นตัวตนของเรา แล้วเอาตัวเราไปยึดถือ วุ่นวาย ยึดถือตัวเรา ยึดถือจิตใจอยากให้จิตใจมันดี จิตใจมันไม่ดีก็อยากให้มันดี พอจิตใจมันไม่ดีก็หงุดหงิดโมโหมัน โวยวายตีโพยตีพายอยู่ข้างใน บางทีก็ตีโพยตีพายระเบิดอารมณ์ใส่คนข้างนอก เรายึดถือแต่สังขาร ไอ้ที่ดีจะเอาไอ้ที่ไม่ถูกใจรังเกียจมันดิ้นรนผลักไสตีโพยตีพายโวยวาย แต่ความดีและไม่ดีมันผัดหน้าเกิดดับอยู่ในความว่างเปล่าในความสงเงียบสงบสงัดทั้งธรรมชาติทั้งจักรวาลท่านกลับไม่เห็นมัน ท่านจะเอาแต่สิ่งปรุงแต่ง แต่สิ่งที่พ้นความปรุงแต่งท่านไม่เห็นมัน ท่านไม่ได้ไปเป็นมัน มันมีของมันอยู่แล้วธรรมชาติท่านไม่เห็นมัน ท่านเห็นมันแล้วท่านอยู่กับมันท่านก็ไม่ทุกข์ แต่ท่านไปอยู่กับสิ่งปรุงแต่งท่านไม่เห็นมันท่านก็อยู่กับสิ่งปรุงแต่งท่านก็ทุกข์จนตายตายแล้วก็ยังไปเวียนว่ายตายเกิดได้ไปทุกข์อีก ท่านลองดูสิลองสัมผัสดูเนี่ย ร่างกายของท่านเป็นสิ่งปรุงแต่ง ลมหายใจของท่านเป็นสิ่งปรุงแต่งก็ยังหายใจอยู่ จิตใจก็ยังมีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อยู่ แต่ทำไมความเงียบความสงบความสงัดทั้งภายในและภายนอกมันยังมีอยู่เล่า ตอนที่มันมีความปรุงแต่ง ดังนั้นท่านจะเห็นว่าความปรุงแต่งเนี่ยมันปรุงแต่งยังไงมันสู้ความเงียบความสงบความสงัดทั้งโลกธาตุทั้งจักรวาลไม่ได้หรอก เพราะความปรุงแต่งมันเพียงแค่ธุลีเดียวในจักรวาล ท่านไม่เห็นมันเอง ท่านหลงไปกับความคิดและอารมณ์ วุ่นวายไปกับความคิดอารมณ์ของตัวเอง ถูกความคิดและอารมณ์ลากไป ตกไปเป็นทาส ของความคิดและอารมณ์ตัวเอง ลากไปหา รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเสียสีภายนอก ท่านตกเป็นทาสของความปรุงแต่งของความคิดปรุงแต่ง ทำให้ท่านทุกข์แล้วทุกข์อีกทุกข์แล้วทุกข์อีก ทั้งในปัจจุบันทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตและในภพชาติต่อๆไป เมื่อไหร่จะหายโง่คือสิ้นอวิชชาสักที ความปรุงแต่งก็ปล่อยให้มันปรุงแต่งไปเถอะ เพราะมันเป็นธรรมชาติของความปรุงแต่ง เพียงแต่ไม่หลงไปกับความปรุงแต่งแค่นั้นเอง ใจก็จะเป็นธรรมชาติที่เงียบสงบ สงัด ไปทั้งโลกธาตุภายในและภายนอกของมันเอง มันเป็นของมันเอง เมื่อสิ้นความหลงปรุงแต่ง ท่านจงเห็นเหตุอันเนี้ย ว่าทุกครั้งที่ท่านมาที่นี่ มาพบหลวงตาในที่ใดๆ ท่านก็จะพบ ความเงียบ ความสงบ ความสงัด ไปทั้งภายในและภายนอก นั่นแหละคือใจคือธาตุรู้ ซึ่งไม่ได้เป็นของของใคร มันเป็นธรรมชาติที่มีอยู่แล้ว ที่มารวมกับธาตุดินน้ำลมไฟอากาศธาตุ ท่านจงสังเกตเห็นมัน เมื่อท่านเห็นมันบ่อยๆพบมันบ่อยๆ ท่านก็จะรู้จักมัน ท่านก็จะไม่หลงอีก แล้วก็อยู่กับมันจนตาย อยู่กับธรรมกินกับธรรมนอนกับธรรมไปไหนก็ไปกับธรรมที่ไม่ปรุงแต่งและตายไปกับธรรมที่ไม่ปรุงแต่ง แต่ท่านไม่รู้จักมัน ท่านก็ไปอยู่กับผิดตัวไปอยู่กับคนผิดคนไปอยู่ผิดบ้าน ไปอยู่กับบ้านที่ปรุงแต่ง ไปอยู่กับคนที่ปรุงแต่งไปอยู่กับจิตที่ปรุงแต่งมันก็พาไปหาความทุกข์อย่างเดียวเพราะอยู่ผิดบ้าน พ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่ละท่านเมื่อถามท่านว่า มีมีอะไรเป็นวิหารธรรมเป็นวิหารธรรมอยู่กับอะไร อยู่กับผู้รู้ อยู่กับรู้บ้างอยู่กับผู้รู้บ้าง อยู่กับผู้รู้แล้วท่านก็หัวเราะ อยู่กับรู้ แล้วท่านก็หัวเราะ รู้นั่นแหละคือธาตุที่ไม่ปรุงแต่งคือความไม่ปรุงแต่ง เมื่อพบความไม่ปรุงแต่งซะแล้ว พบบ่อยๆมันก็เลยรู้จักกัน รู้จักกันแล้วมันก็ไม่ผิดตัวอีกต่อไป เนี่ยความเจ็บความป่วยความตายอ่ะโอ้ยวิ่งวันละหลายรอบเห็นไหมเนี่ย ท่านอย่ามีความประมาทอยู่ จงอยู่กับความไม่เกิดไม่ดับ ความไม่ปรุงแต่ง กินอยู่กับธรรมนอนอยู่กับธรรม ไปไหนก็ไปกับธรรมตายไปกับธรรมที่ไม่ปรุงแต่งไม่เกิดไม่ดับ อย่าไปอยู่กับสิ่งที่ปรุงแต่งเกิดเกิดดับดับ พอจะเป็นจะตายจะไม่รู้ว่าอยู่กับอะไร พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายอยู่กับรู้ที่ไม่ปรุงแต่ง อยู่กับความไม่ปรุงแต่ง แล้วรู้อะไรก็รู้ว่าตอนนี้อยู่กับความไม่ปรุงแต่งไม่ไปอยู่กับความปรุงแต่งก็รู้แค่นี้แน่ไม่ต้องไปรู้อะไรหรอก มันก็พ้นทุกข์แล้ว ไม่ใช่ว่าไปไล่รู้นู่นรู้นี่พยายามให้รู้นั่นรู้นี่ไม่ใช่นะอันนั้นปรุงแต่ง รู้อะไรอยู่ก็รู้ก็ก็รู้ว่าบัดเนี้ยมันอยู่กับความไม่ปรุงแต่ง ไม่หลงไปอยู่กับความปรุงแต่ง แล้วก็ไม่ได้ยึดถือความไม่ปรุงแต่งนั้น ไม่ใช่อยู่กับความไม่ปรุงแต่งแล้วพยายามจะยึดถือความไม่ปรุงแต่งให้อยู่หมัดเลย อันนี้มันก็ยึดถืออีก มันกลายไปเป็นความปรุงแต่งมายึดถือความไม่ปรุงแต่ง อยู่กับความไม่ปรุงแต่ง อยู่กับธรรมที่ไม่ปรุงแต่งแต่ไม่ได้ยึดถือธรรมนั้น พราหมณ์ก็เลยถามพระพุทธเจ้ากราบทูลถามพระพุทธเจ้าว่าทำไมพระพุทธเจ้าบอกว่า ให้อยู่กับธรรมเอาธรรมนั้นเป็นเครื่องอยู่ เอาธรรมนั้นเป็นเครื่องระลึกถึงให้มีสติ สัมปชัญญะระลึกดูอยู่ในธรรม แต่ทำไม ตอนท้ายพุทธเจ้ากลับตรัสว่าสัพเพธัมมาอนัตตา คือธรรมเนี่ยน่ะ เป็นอนัตตา และสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ ธรรมนั้นน่ะ ที่เป็นอนัตตานั้นน่ะไม่อาจยึดมั่นถือมั่นไม่ควรยึดมั่นถือมั่น ทำไมพุทธเจ้าตอนแรกตรัสไว้ให้อยู่กับธรรมเหมือนกับว่าให้มีสติสัมปชัญญะระลึกรู้อยู่ในธรรม อย่าทิ้งธรรม แต่ไม่ให้ยึดถือธรรม ทำไมตอนท้ายบอกว่าสพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะธรรมนั้นก็ไม่ควรยึดมั่นถือมั่นเราพระเจ้าค่ะพระเจ้าตรัสว่า ใครว่าให้ยึดถือธรรมธรรมนั้นเปรียบเหมือนเรือข้ามฟาก จากทะเลทุกข์ไปสู่พระนิพพาน ใครให้ยึดถือเรือนะเรา แต่ถ้ายังไม่ถึงพระนิพพานแล้วแล้วเจ้าจะกระโดดลงเรือไหม ยังไม่ถึงฝั่งพระนิพพานแล้วจะกระโดดลงเรือเลย ก็ไม่ไม่กระโดดพระเจ้าค่ะเอาไม่กระโดดเมื่อเรือนั้นไปถึงพระนิพพานแล้วเจ้าก็รู้ของเจ้าเองกันแหละ ว่าเรือนั้นบัดนี้ถึงฝั่งพระนิพพานแล้วสิ้นยึดแล้ว สิ้นหลงแล้ว แล้วเจ้าจะแบกเรือไว้บนหัวต่อไปไหมก็ไม่แบกแล้วพระเจ้าค่ะนั่นแหละ ให้อยู่กับธรรม จึงไม่หลงยึดถือธรรม อาศัยธรรมนั่นแหละให้สิ้นยึดสิ้นหลงสิ้นยึด แม้แต่พระนิพพานเจ้าก็ตรัสต่อว่าแม้แต่พระนิพพานก็ไม่ใช่ของเรา ถ้าถึงพระนิพพานแล้ว เราเป็นพระนิพพาน เราบรรลุพระนิพพานยึดพระนิพพานอย่างนี้พระนิพพานปลอม ธรรมชาติมันมีอยู่แล้ว ท่านดูที่ความว่างในศาลาเนี่ย เป็นศาลาเปิดโล่งมันเหมือนความว่างของภายนอกเนี่ยธรรมชาติภายนอก ท่านจะทำความว่าง เป็นธรรมชาติความว่างในศาลานี่กับความว่างภายนอกท่านจะทำยังไงมันว่าง ท่านทำได้ไหมความว่างปั้นมันขึ้นมาได้ไหม ท่านปรุงแต่งปั้นความว่างขึ้นมามันจะว่างไหม ถ้าลองทำขึ้นมาปั้นขึ้นมาปรุงแต่งขึ้นมาให้มันว่างมันจะว่างไหมมันไม่ว่างหรอกถ้าชื่อว่าทำแล้วมันไม่ว่าง พออำทำไม่ใช่ธรรมะนะ มันไม่ว่างหรอกปรุงแต่งขึ้นมามันไม่ว่างหรอก มันจะว่างได้ยังไงในที่นี้มันจะว่างได้ไง มันต้องเอาสิมันจะต้องมายึดถือสิ่งปรุงแต่งคือเอาสิ่งปรุงแต่งออกไปที่เหลือมันก็ว่างเอง ไม่ใช่เราไปทำให้มันเป็นนิพพานเป็นความว่างเป็นธาตุรู้ที่ว่างเปล่า เออมันสิ้นยึดถือความปรุงแต่งสิ้นหลงปรุงแต่งพอไม่เป็นเป็นสังขารที่ปรุงแต่งแล้วมันก็เท่ากับไม่มีสังขารอยู่ในใจใจมันก็เลยเป็นความว่างก็เหมือนกับว่าเมื่อไม่มีสังขารอยู่ที่ที่นี้มันก็เลยเป็นความว่างของมันเอง เมื่อไม่เอาสังขารมาปรุงแต่งยึดถือไว้ในใจใจมันก็เลยเป็นธรรมชาติที่ว่างเปล่าของมันเอง แต่ถ้าเราสิ่งใดมาปรุงแต่งยึดถือไว้ในใจเราก็ปล่อยวางไปเสีย เอามันออกไปเสีย เหมือนพวกท่านทั้งหลายเข้ามา ในศาลาเนี่ยเดิมมันเป็นความว่างเปล่าจะให้ศาลานี้มันว่างไปหมดไม่มีพวกท่านทั้งหลายต้องทำไง ก็เอาตัวหลวงตาด้วยเอาพวกท่านทั้งหลายออกไปให้หมดที่เหลือมันก็ว่างเอง แต่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆไปว่างแล้วไปทำความว่างขึ้นมาว่างแล้วไปทำขึ้นมามันว่างไหม มันไม่ว่างธรรมชาติว่างมันมีมันอยู่แล้ว สิ่งใดที่มันปรุงแต่งยึดถือไว้ในใจเอามันออกไปเอามันออกไป เอามันออกไปไม่ใช่ว่า เอาตัวเราไปไล่สังขารออกไปหมด ถ้าเอาตัวเราไปไล่สังขารออกไปหมดแล้วมันจะว่างไหม เออคนอื่นโดนไล่ไปหมดเลยเหลือใครอยู่ มีหนึ่งคนคือตัวเราที่ไปไล่ ไล่สังขารออกหมดเพื่ออยากจะให้ใจมันว่างไอ้คนไปไล่เนี่ยมันทำให้ใจไม่ว่าง แต่ตอนแรกมันก็ต้องไล่ก่อน ไอ้สังขารที่เราไปยึดถือในใจปล่อยวางมันได้หมด แล้วที่สุดอะ ไอ้ปล่อยวางที่ปล่อยวางไอ้ผู้ที่ปล่อยวางด้วย ไอ้ผู้ที่ไปปล่อยวางอย่างอื่นเนี่ยมันตั้งตัวมันเองไว้มันไล่คนอื่นหมดแล้วมันรักษาตัวมันเองไว้ มันเลยเป็นโรคประสาทอยู่คนเดียว มันกลัวคนอื่นจะเข้ามาไง มันกลัวใจมันไม่ว่างเดี๋ยวคนอื่นจะเข้ามาในที่นี้มาเลยเต้นเหย่งเหย่งเหย่งใครเข้ามากูจะต่อยให้ตกหมดเลยตกเวทีหมดเลยเวทีนี้ว่างแล้วใครขึ้นมากูจะต่อยหมดเลยมันเลยบ้าอยู่คนเดียว คนอื่นเขาเลยออกไปหมดแล้วแต่มันบ้าอยู่คนเดียวมันไม่ยอมให้สังขารใดปรุงแต่งเข้ามาอีกเลยมันอยากจะว่างแล้วว่างแล้วเลยว่างเป็นบ้าเป็นหลังกันไปหมดเลย เพราะอะไรมันไม่เห็นตัวเองอะที่ไปยืนขวางในความว่างและพร้อมที่จะชกทุกอย่างให้กระเด็นไป แล้วแต่ละคนดูสิมาว่างแล้วว่างแล้วเราไปแตะได้ไหมล่ะพอเราไปพูดเราไปแตะเนี่ยของขึ้น ของขึ้นใส่เลยแต่ละคนไม่มีใครไม่ของขึ้นใส่เลยไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายพอไปบอกเขาพอว่างไว้ว่างแล้ว พอมามาโชว์เรายกมือขึ้นฟ้าสองข้างว่างแล้วว่างแล้วเราไปแตะใครไม่ได้เลยพอไปแตะไปพูดหน่อยเนี่ย ของขึ้นใส่เลยอ่ะ ก็เพราะอะไรมันต่อยทุกอย่างออกไปหมดนอกเวทีแล้วอ่ะ เหลือทุกเหลือตัวเองยืนเป็นแชมป์โลกอยู่ในกลางเวทีใครขึ้นมากูจะต่อยก็มาบอกกูไม่ว่ากูเดี๋ยวกูจะต่อย <laughs> เลยแตะไม่แตะมันได้เมื่อไหร่สอนไม่ได้แตะไม่ได้เลยสักคนหนึ่ง แต่ตัวเองอ่ะ กลายเป็น อัตตาอยู่ในความว่างที่ตัวใหญ่มากเลยเลยกลายเป็นเป็นบ้าเป็นสติแตกอยู่คนเดียวต้องไปกินยาต้องไปเข้าโรงพยาบาลอยู่คนเดียว เพราะอะไรมันยึดถือซะจนเป็นบ้าไปเลยยึดถือซะจนเครียดเลย พอหมอบอกเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย อยู่ได้ไม่เกินสิบวันจะทำอะไรก็รีบทำซะสติแตกเป็นบ้าไปเลยอ่ะ เป็นบ้าจริงๆเป็นบ้าไปเลย เนี่ย เลยคนก็สติแตกพอบอกเป็นเป็นระยะสุดท้ายนั่นแหละ นั่งสมาธิวันละห้าหกชั่วโมง พอหมอบอกเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายไปจับนิ่งว่างจับโปร่งโล่งเบาสบายพอหมอบอกเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายสติแตก วิ่งแถกันมาลุกอาจารย์ช่วยด้วยลมฟุบไปเป็นเจ้าหญิงนิทราจนตายไปเลย ข้างในเป็นทุกข์มากเลย เนี่ยพอเราไปพูดที่ข้างหูว่าปล่อยวางปล่อยวางทำไมมันทุกข์ขนาดเนี้ยพวกคนเฝ้าไข้ก็บอกว่าอาจารย์เขาฟังอาจารย์ไม่รู้เรื่องหรอกเพราะว่าเขานิทราไปแล้วเราบอกนิทราอะไรว่าข้างในเป็นทุกข์มากเลยเนี่ย พอเราไปพูดกันนั่นแหละเจ้าหญิงนิทราร้องไห้น้ำตาไหลพราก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 ทั้งที่ตาลืมไม่ได้เพราะว่ามัน มันเครียดมากเลยมัน ระบบใจมันแตกระเบิดไปเป็นเป็นนิทราไปแล้วมันเสียหายไปแล้ว สมองย่อยยับไปหมดแล้วแต่ใจข้างในเป็นทุกข์มันไม่ย่อยยับสิ เราบอกว่าถ้ามันนิทราทั้งภายในและภายนอกมันก็นิพพานไปเลยใจก็ ไอ้จิตวิญญาณก็ดับไปเลย ไม่ต้องมีมีใครไปเวียนว่ายตายเกิดได้เป็นทุกข์อีกนี่มันนิทรามันทุกข์จนกลัวตายจนกระทั่ง ช็อกไปเลยแต่ข้างในมันไม่ช็อกเลยมันมันทุกข์เลยเนี่ยพอไปงานศพกระเด้งออกมานอกงานศพร้องไห้อาจารย์ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ยร้องห่มร้องไห้อยู่นั่นแหละมันไม่ใช่ว่าคนเรานี่มันทุกข์แค่ตายนะบางคนนึกว่าทุกข์มากๆแล้วไปกินยาตายเลยไปฆ่าตัวตายโอ้โห ไอตอนเบื้องหลังการตายมันทุกข์กว่านี้แสนสาหัส มันไม่เข้าใจ โลกไม่เข้าใจธรรมชาติตามความจริงไม่เข้าใจโลกไม่เข้าใจก่อนเบื้องหลังก่อนมาเกิดและเกิดแล้วตายไปแล้วเบื้องหลังของการตายมันไม่เข้าใจ แต่ธรรมชาติของธาตุรู้แท้ๆเนี่ย มันไม่พึ่งพาการเกิดและการตายมันเป็นอมตะเป็นอิสระจากทุกสิ่ง ท่านต้องเข้าถึงมัน ด้วยการที่ปล่อยวางสังขารหมดและปล่อยวางผู้ปล่อยวาง ไอ้ตัวเราผู้ไปปล่อยวางเขาให้ทุกอย่างมันว่างเปล่าไอ้ตัวนั้นตัวแสบ ตัวแสบจริงๆแหละไอ้นั่นน่ะมันจะเป็นโรคสติแตกมันจะเป็นบ้ามันจะเป็นประสาทมันรักษาความว่างไว้จะเป็นประสาทเลย สุดท้ายเนี่ย ปล่อยวาง ปล่อยวางผู้ปล่อยวางผู้พยายามจะปล่อยวางทุกอย่างเลยเหลือแต่ความว่างเปล่าไอ้ผู้นั้นเนี่ยตัวอวิชชาตัวใหญ่ตัวร้ายที่สุดเลย ตัวร้ายที่สุด มีหลวงปู่องค์หนึ่ง อายุท่านมากแล้วชราภาพมากแล้ว ท่านเจอหน้าเราท่านก็เออดีใจไว้พอพอเราไปหาท่านท่านก็ดีใจ ก็มา ยื่นแขนให้จับเอามาเพราะว่าคุ้นเคยกันนะ หลวงตา หลวงปู่ปล่อยวางหมดแล้วเนี่ย ปล่อยวางหมดทุกอย่างเลย ไม่มีอะไรที่หลวงปู่ไม่ปล่อยวางแล้วเนี่ย หลวงตา ดูสิหลวงปู่ปล่อยวางหมดแล้วเนี่ยไม่มีอะไรแล้วไม่ปล่อยวาง บอกว่ายังยังยังหลวงปู่กลับขอโอกาส ครับหลวงปู่ ยังปล่อยวางไม่หมดครับ เฮ้ย ลูกผิดหรือเปล่าวะ ปล่อยวางหมดแล้วไม่มีอะไรไม่ปล่อยวาง หลวงปู่ยังไม่ปล่อยวางผู้ปล่อยวางที่เหลืออยู่ตัวเดียว ปล่อยวางอย่างอื่นเขาหมดแล้ว แต่ตัวเอง ที่รักษาไว้ไม่ปล่อยวาง พอพูดแค่นี้เนี่ยท่านตกตะลึงมองฟ้าเลย เงียบสงัดไปทั้งโลกธาตุเลย ไม่มีคำพูดใดๆออกมาเลย พักใหญ่เนี่ยท่านมองฟ้าออกไปไกลแล้วเราพึงมาว่า เราปล่อยวางหมดทุกอย่างแล้ว เสร็จแล้ววันหนึ่งก็มีผู้มาบอกว่า เรายังไม่ได้ปล่อยวางผู้ปล่อยวาง ขี้ผงเข้าตาตัวเองเขี่ยไม่ออก ท่านลำพึงกับสายลม ในโลกธาตุมันก็เงียบสงบสงัดไปเลยไม่มีคำพูดใดๆจากใจของท่าน เมื่อแม้แต่พูดปล่อยวางแล้วยังไม่เหลือ ยังไม่เหลือตัวมันเองแล้วจะพูดว่าจะพูดอะไรอีก มันจึงไม่มีคำพูดอะไรอีกแล้ว ที่จะต้องพูดกัน พวกท่านทั้งหลาย ก็พิจารณาเอาเอง หลวงตาก็สอนพวกท่านจนหมดเปลือก ตั้งแต่หยาบปานกลางจนถึงละเอียดที่สุดจนถึงที่สุด อยู่ที่สติปัญญาศรัทธาความเพียร ของพวกท่านแล้ว ขันติ อดทนอดกลั้นข่มใจ ระงับยับยั้งใจไม่ให้ไหลไปตามกิเลส หนทางทั้งหมดอริยมรรคพระพุทธเจ้าก็วางไว้ให้หมดแล้ว อยู่ที่พวกท่านทั้งหลาย จะเดินตามหรือไม่ หนทางแห่งพระอริยมรรค มีอยู่ ผู้เดินตาม มีอยู่ ความพ้นทุกข์ก็ย่อมมีอยู่ อยู่ที่พวกท่านทั้งหลายเอง พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ เอวังก็มีโดยประกาศฉนี้